เฮ้ยยังไม่นั่งเลยลุงลุงยังไม่นั่งเลยลุง นี่ครับคือล่องแก่งแดนปีศาจที่ประเทศจีนเป็นหิมะแบบนี้หมดเลยหาทำมากโคตรหนาว <laughs> อยู่ในเมืองโม่เจียนะครับมณฑลจีหลินซึ่งอยู่เกือบถึงเกาหลีเหนือแล้วครับซื้อตั๋วเข้ามาเนี่ยก็ต่อคิวนะครับต้องใส่ชูชีพจริงๆน้ำไม่น่าลึกอะไรครับแต่ว่าใส่ไว้ตามกฎระเบียบนะครับแล้วก็พอถึงคิวคุณลุงก็ผลักเรือลงมาแบบนี้เลยเฮ้ยยังไม่นั่งเลยลุงลุงยังไม่นั่งเลย ลุง และนี่แหละครับคือวิวของโมเจียล่องแก่งแดนปีศาจอากาศลบยี่สิบครับเรามองไปข้างๆเนี่ยต้นไม้ทุกอย่างใบไม้ทุกอย่างมันแข็งโป๊กไปเลยครับเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า frost line ครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากนะเราพายเรือไปหกกิโลครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงซึ่งมันเป็นวิวที่แฟนตาซีมากๆครับทำไมเขาถึงเรียกว่าแดนปีศาจใช่ไหมที่นี่เนี่ยถ้าเกิดมาตั้งแต่เช้าเนี่ยด้วยความที่อากาศหนาวจัดและน้ำในแม่น้ำเนี่ยเขาจะมีความอุ่นกว่าเพราะฉะนั้นมันจะเกิดหมอกฟุ้งเต็มไปหมดเลยทำให้เราเนี่ยเหมือนหลุดเข้าไปในแดนปีศาจ โอ้โหดูวิวดิมันเกินไปและที่นี่เนี่ยอากาศติดลบไปได้ถึงลบสามสิบองศานะครับถ้าเกิดใครมาเนี่ยแนะนำมาช่วงพฤศจิกายนจนถึงกุมภาพันธ์ครับถ้าเกิดมาฤดูร้อนเนี่ยมันจะไม่สวยแบบนี้เนาะก็เหมือนไปล่องแก่งธรรมดาครับไปเพชรบุรีก็ได้ <laughs> และความพีคก็คือตอนที่จะขึ้นฝั่งเนี่ยนะครับโอ้โหแย่งกันขึ้นเพราะว่าทางขึ้นของเรือเนี่ยมันมีแค่รูเดียว <laughs> ลองไปเที่ยวดูครับประหลาดมากตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมาเขาไปเที่ยวฉางไป๋ซานกันเป็นอุทยานระดับ ห้า เอ นะครับที่วิวสวยมากๆขึ้นไปบนภูเขาหิมะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าให้ฟังกันครับแล้วก็ฝากกดติดตามอาสาพาไปหลงไว้ด้วยจ้า